สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เราก็มาพบกันในวิชาสุขศึกษานะครับของชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับ ซึ่งวันนี้ เราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่สิบเอ็ดนะครับก็เป็นเรื่องของสารเสพติดและสารอันตรายใกล้ตัวเรานะครับ วันนี้เราก็ มาศึกษาเรื่องสารเสพติดกันที่นักเรียนรู้จักและไม่รู้จักนะครับถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปกันเลยนะครับ สำหรับสารเสพติดนะครับก็จะมีวันต่อต้านยาเสพติดโลกนะครับก็คือต่อต้านสารเสพติดก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะครับของทุกๆปีนะครับเขาให้เป็นวันรณรงค์ในวันต่อต้านยาเสพติดนะครับของทั่วโลกเลยครับก็คือเป็นสากลที่เขาได้ กำหนดมานะครับ ซึ่งสารเสพติดนะครับและสารอันตรายใกล้ตัวเรานะครับสารเสพติดก็คือ หมายถึงนะครับสารหรือสิ่ง แปลกปลอมหรือสิ่งที่เข้าสู่ร่างกายเราซึ่งทำให้เราติดและร่างกายเราจะต้องการสิ่งนั้นในปริมาณเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจน <coughs> มีผลและอันตรายต่อร่างกายและจิตใจเราอย่างรุนแรงนะครับ โดยสาเหตุของการติดสารเสพติดนะครับแน่นอนที่หนึ่งเลยถูกหลอกลวงหรือถูกชักชวนจากผู้อื่นนะครับ ด้วยความอยากรู้อยากลองนะครับด้วยความอยากรู้อยากลองว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงรู้สึกยังไงนะครับสามนะครับการเลียนแบบพฤติกรรมคนในครอบครัวหรือในคนที่บุคคลเราชื่นชอบหรือใน เกี่ยวกับดารานักร้องนะครับ อันนี้ก็เป็นเป็นสาเหตุหลักๆนะครับที่เป็นต้น เพื่อที่จะให้เราเกิดความอยากนะครับอยากเรียกว่าความอยากที่จะลองกับในสารเสพติดต่างๆนั้นๆนะครับ ต่อมา <coughs> สารเสพติดนะครับที่เป็นปัญหาสำคัญนะครับอันดับแรกเลยนะครับก็คือบุหรี่บุหรี่ที่ทำจากใบยาสูบนะครับซึ่งเขานำมาอบตากแห้งแล้วก็หั่นแล้วก็ เข้าสู่กระบวนการนะครับสร้างเป็น ยาสูบก็คือจะมีสารพวกนิโคตินน้ำมันดิบนะครับไซยาไนด์นะครับแก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับที่เป็นอันตรายทั้งผู้สูบและผู้ใกล้ชิดนะครับโทษของบุหรี่ ทำให้ แน่นอนมีกลิ่นปากครับมีกลิ่นปากกลิ่นตัวครับเป็นที่น่ารังเกียจคุยกับใครก็จะมีกลิ่นนะครับผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ครับหากได้รับควันบุหรี่นะครับก็จะทำให้มีโอกาสแท้งลูกนะครับมีโอกาสเสีย ลูกน้อยนะครับที่อยู่ที่เป็นทารกอยู่ในครรภ์นะครับหรือบางทีอาจทำให้ถึงขั้นพิการทางสมองเพราะว่าดูดสูดดมเข้าไปบ่อยๆนะครับ แล้วก็ การป้องกันนะครับการป้องกันก็เราก็หลีกเลี่ยงจากคนที่สูบบุหรี่หรือไม่อยู่ใกล้นะครับไม่อยู่ใกล้เขานะครับ ไม่ทดลองไม่ทดลองสูบนะครับไม่ต้องไปอยากรู้อยากลองนะครับ เข้าร่วมกิจกรรมนะครับการต่อต้านบุหรี่นะครับทั้งโรงเรียนและชุมชนเพราะว่าในทุกๆปีโรงเรียนก็จะมีกิจกรรมก็คือทุกวันที่ ยี่สิบหก ของมิถุนายนของทุกปีจะเป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลกนะครับแล้วก็ ขอร้องกับคนใกล้ชิดนะครับคนในครอบครัวนะครับไม่ให้ <coughs> เข้าไปยุ่งเกี่ยวนะครับ มาดูโทษของบุหรี่นะครับโทษของบุหรี่เป็นยังไงแน่นอนเห็นไหมครับในดังในรูปภาพเลยหลอดเลือดในสมองนะครับแตกตีบนะครับเป็นโรคมะเร็งนะครับเป็นโรคมะเร็ง มะเร็งปอดนะครับ โรคเกี่ยวกับกระดูกและกล้ามเนื้อนะครับ ระบบทางเดินปัสสาวะ โรคหัวใจ แล้วก็มีโอกาสตาบอดนะครับ ผู้หญิงตั้งครรภ์ก็เสี่ยงแท้ง เสื่อมสภาพนะครับเสื่อมสมรรถภาพทางเพศนะครับโรคระบบทางเดินอาหารและก็หลักๆเลยนะครับ ปอดเราปอดของเรานะครับก็จะถุงลมโป่งพองเป็นมะเร็งปอดหรือบางคนช่องเขาเรียกว่า ท่อ <coughs> ลำคอนะครับหลอดอาหารมีการอักเสบเหงือกเป็นบาดบาดปากเป็นบาดแผลนะครับเป็นมะเร็งปากมะเร็งเหงือกอันนี้อันตรายมากสุดท้ายก็เสียชีวิตนะครับสำหรับคนที่ ดูดบุหรี่นานๆนะครับ ต่อมานะครับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์คือเครื่องดื่มชนิดต่างๆครับที่ผสมแอลกอฮอล์ไม่ว่าจะเป็นเหล้าเบียร์สุราสุราไวน์ ยิ่งยุคทุกวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสปายน้ำผลไม้ที่เขา <coughs> ที่เขาหมักนะครับแล้วก็ขายกันในร้านร้านสะดวกซื้อนะครับเด็กๆวัยรุ่นก็จะชอบไปซื้อมาลองมาดื่มกันนะครับ โทษนะครับโทษอันตรายนะครับทำให้เป็นโรคพิษสุราเรื้อรังกินไปนานๆเป็นโรคตับตับแข็งนะครับ แล้วก็พอดื่มเมา เสร็จแล้วก็ขับรถนะครับเกิดอุบัติเหตุนะครับเขาเรียกว่าเมาแล้วขับนะครับทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตได้นะครับพอเมาไปมากๆหูอื้อตาลายทรงตัวไม่อยู่นะครับ ตัวเหม็นนะครับบางคนเมานอนเกลือกกลิ้งนะครับ ไปนะครับอันนี้ก็เป็นโทษของสุรานะครับของ เพราะเครื่องดื่มแอลกอฮอล์การป้องกันของเราก็ไม่ทดลองไม่ต้องมาอยากรู้อยากลองนะครับปฏิเสธเมื่อเขามีการชักชวนนะครับเราก็เข้าร่วมกิจกรรมการต่อต้านนะครับ ไม่อยู่ใกล้ชิดกับผู้ดื่มสุราแอลกอฮอล์บางทีเราได้กลิ่นเราก็เมาได้ครับซึ่งเราไม่ต้องดื่มนะครับนักเรียน ขอร้องมูลใกล้ชิดนะครับงดหรือเลิกนะครับดื่มนะครับ โทษของมันก็จะส่งผลนะครับในรูปภาพเลยตับ นะครับสมองไตหัวใจนะครับนี่คือที่ส่งผลหลักๆเลยนะครับ มาต่อมายาบ้าครับยาบ้ายาบ้าก็เป็นสารเสพติดที่ผิดกฎหมายชนิดร้ายแรงของประเทศไทยเราเลยนะครับซึ่งมีสารแอมเฟตามีนนะครับเป็นส่วนประกอบซึ่ง ยาบ้าจะมีฤทธิ์กระตุ้นประสาทนะครับเมื่อเข้าสู่ร่างกายทำให้หัวใจเราเต้นเร็วหน้าลูกเลือดสูบฉีดนะครับแต่เมื่อหมดฤทธิ์จะมีรู้สึกร่างกายอ่อนล้าอ่อนเพลียครับซึ่ง ส่วนใหญ่ <coughs> เขาจะ ใช้ในการทำงานแต่ว่าทุกวันนี้ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นครับเป็นการคึกคะนองเป็นการหาผลประโยชน์นะครับซึ่งสิ่งกฎหมายนะครับ การป้องกันเราก็ไม่หลงเชื่อคำชักชวนนะครับคบเพื่อนที่ดีนะครับ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ออกกำลังกายนะครับ อย่างยาบ้าผลของมันในรูปภาพออกฤทธิ์นะครับ ต่อจิตใจต่อประสาทต่อพฤติกรรมทำให้กลายเป็นบุคคลที่ก้าวร้าวควบคุมตัวเองไม่ได้พูดจาไม่ดีนะครับกับคนในครอบครัวและบุคคลรอบข้างนะครับถึงขั้น หลอน ถึงขั้นหลอนมีข่าวบ่อยๆนะครับถึงขั้นหลอนจับเป็นตัวประกันหรือทำร้ายตนเองนั่นเองนะครับนี่คือฤทธิ์ของยาบ้านะครับนักเรียน วันนี้คุณครูก็ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าในส่วนของยาเสพติดวันนี้นี่คือ สาเหตุและโทษยาเสพติดที่คุณครูยกตัวอย่างมาเอาไว้ในสัปดาห์หน้าครั้งต่อไปเราก็จะพบกันในเรื่องของประเภทของยาเสพติดนะครับว่ามีกี่ประเภทเป็นประเภทไหนอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปพบกันในสัปดาห์ต่อไปสำหรับวันนี้ครูก็จบไปเพียงเท่านี้สวัสดีครับ